โจทย์กำหนดให้ แซด หนึ่ง เท่ากับ สี่ คูณกับวงเล็บ cos หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา บวกกับ i sin หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา และ แซด สอง เท่ากับ รูทสาม คูณกับวงเล็บ cos หนึ่งร้อยสิบห้า องศา บวกกับ i sin หนึ่งร้อยสิบห้า องศา สิ่งที่โจทย์ถามก็คือขนาดของ แซด หนึ่ง ลบ แซด สอง ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับเท่าใด งั้นเรามาหา แซด หนึ่ง ลบ แซด สอง กันก่อนนะครับ แซด หนึ่ง น้องนำสี่เข้ามาคูณแจกแจง น้องก็จะได้ตามนี้ครับ แซด สอง น้องนำรูทสามเข้ามาคูณแจกแจง น้องก็จะได้ตามนี้ครับ แซด หนึ่ง ลบ แซด สอง น้องก็สามารถทำได้โดยการเอาส่วนจริงลบส่วนจริง ส่วนจินตภาพลบส่วนจินตภาพ น้องก็จะได้เป็น สี่ cos หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา ลบรูทสาม cos หนึ่งร้อยสิบห้า องศา บวกกับ i สี่ sin หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา ลบ i รูทสาม sin หนึ่งร้อยสิบห้า องศา ดึง i ที่เป็นตัวร่วมออกมา น้องก็จะได้เป็น i คูณกับวงเล็บ สี่ sin หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา ลบรูทสาม sin หนึ่งร้อยสิบห้า องศา แต่สิ่งที่น้องต้องการจะหาคือค่าสมบูรณ์ของค่านี้ และนำมายกกำลังสอง ซึ่งน้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานดังนี้ครับ ค่าสมบูรณ์ของ a บวก bi จะเท่ากับ square root ของ a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสอง ดังนั้นเมื่อน้องยกกำลังสองทั้งสองข้าง ฝั่งนี้จะกลายเป็นค่าสมบูรณ์ยกกำลังสอง ฝั่งนี้ยกกำลังสอง รูทสองจะหายไป ซึ่งน้องจะเห็นได้ว่า a ของ แซด หนึ่ง ลบ แซด สอง ก็คือส่วนนี้ และ b ของ แซด หนึ่ง ลบ แซด สอง ก็คือส่วนนี้ ดังนั้นขนาดของ แซด หนึ่ง ลบ แซด สอง ยกกำลังสอง จะเท่ากับ a ก็คือส่วนนี้ยกกำลังสอง บวกกับ b ก็คือส่วนนี้ยกกำลังสอง ซึ่งน้องก็จะได้ตามนี้นะครับ งั้นน้องก็มากระจายส่วนนี้ต่อเลยนะครับ หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้เป็นหน้ากำลังสอง ลบสอง หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง บวกกับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง ก็คือหน้ากำลังสอง ลบ สอง หน้าหลัง บวกด้วยหลังยกกำลังสอง น้องก็จะกระจายได้ตามนี้นะครับ และตรงนี้นะครับ น้องนำกำลังสองเข้ามาแจงได้ จะได้เป็นสี่กำลังสองได้สิบหก ตรงนี้ก็จะได้เป็น cos กำลังสอง และตรงนี้สองคูณสี่ได้แปด ได้เป็นแปดคูณกับรูทสาม ตรงนี้ก็เหมือนกันกำลังสองเอาเข้ามาแจงได้ รูทสามยกกำลังสองได้สาม และตรงนี้ก็จะได้เป็น cos กำลังสอง ตรงนี้น้องก็จะได้เป็นสิบหก ไซน์กำลังสอง ตรงนี้ก็จะได้เป็นแปดรูทสาม ตรงนี้ก็จะได้เป็นสามไซน์กำลังสอง ต่อมานะครับน้องเห็นได้ว่าตัวนี้กับตัวนี้รวมกันได้ โดยน้องดึงสิบหกออกมาข้างหน้าวงเล็บ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ ก็คือไซน์กำลังสองเซตาบวกคอสกำลังสองเซตามีค่าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นตรงนี้ไซน์กำลังสองของมุมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาบวกกับคอสกำลังสองของมุมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาก็ต้องมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ สิบหกคูณหนึ่งก็จะได้สิบหกนะครับ อ่างั้นน้องก็ทำต่อเลยบวกด้วย ส่วนนี้กับส่วนนี้สามารถรวมกันได้นะครับน้อง น้องดึงสามออกมา จะได้เป็นสามคูณกับวงเล็บ cos กำลังสองของมุมหนึ่งร้อยสิบห้าองศาบวกด้วยไซน์กำลังสองของมุมหนึ่งร้อยสิบห้าองศา ซึ่งจากความรู้พื้นฐานตรงนี้ cos กำลังสองของมุมนี้บวกกับไซน์กำลังสองของมุมเดียวกันก็ต้องมีค่าเป็นหนึ่งเลยนะครับ สามคูณหนึ่งก็จะได้สาม อ่าแล้วตรงส่วนนี้น้องทำต่อเลย น้องดึงลบแปดรูทสามออกมา ก็คือลบแปดรูทสามคูณกับวงเล็บ cos ของมุมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาคูณกับ cos ของมุมหนึ่งร้อยสิบห้าองศาบวกกับไซน์ของมุมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาคูณกับไซน์ของมุมหนึ่งร้อยสิบห้าองศา ซึ่งการที่น้องจะทำส่วนนี้ต่อได้เนี่ย น้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า cos ของมุม A ลบ B เท่ากับ cos A cos B บวกกับ sin A sin B ซึ่งเทียบกันแล้วมุม A เนี่ยก็คือมุมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศา มุม B เนี่ยก็คือมุมหนึ่งร้อยสิบห้าองศา ดังนั้นส่วนนี้น้องจึงได้เป็น cos ของมุมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาลบหนึ่งร้อยสิบห้าองศา ซึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาลบหนึ่งร้อยสิบห้าองศาก็จะได้สามสิบองศานะครับ อ่าแล้ว cos สามสิบองศามีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเป็น รูทสามส่วนสองนะครับ รูทสามส่วนสองนะครับสองตัดแปดได้สี่ รูทสามคูณรูทสามได้สามนะครับ สี่คูณสามได้สิบสอง สิบหกบวกสามได้สิบเก้า สิบเก้าลบสิบสองได้เจ็ด ดังนั้นขนาดของ แซด หนึ่งลบ แซด สอง ยกกำลังสอง จึงมีค่าเป็นเจ็ดนะครับ ข้อนี้น้องจึงตอบเจ็ดโอเคนะครับ